เอวะศูนย์หนึ่งวยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ห้า
บางฉลง ห้าหนึ่งสอง ห้าสองหก และห้าสามสี่ วอศูนย์สี่ศูนย์ในวันพรุ่งนี้วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้มาวตีอำนวยจรอ
มีส่วนร่วม ในการปฏิรูปนะครับไม่ใช่เป็นการปฏิรูปจากคนกลุ่มเดียวกันเองเท่านั้นแบบนั้นเราเรียกว่าเป็นเผด็จไม่ต้องการปฏิรูปแต่ต้องการอำนาจ ต้องการอำนาจด้วยวิธีการที่มิชอบนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการได้เอาไม่ต้องการให้เกิดการเข่นฆ่าจนเสียเลือดเนื้อกันเกิดขึ้นในประเทศนี้แล้วก็รุนแรงถึงขั้นอาจจะมีการแบ่งประเทศแบบประเทศก็ยังมีการเข่นฆ่ากันอยู่โดยตลอดอีกหลายปี เขาต่อสู้ทำสงครามกันมาอีกสามปีจนกระทั่งมีพี่น้องประชาชนเป็นไทยเหนือไทยใต้ นะครับถึงแม้ว่าจะมีพี่น้องประชาชนคนไทยในกลุ่ม พี่น้องประชาชนที่มาในตอนนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้แสดงความเห็นที่ ที่บอร์ดที่กระดานที่อยู่ด้านข้างเวทีนะครับก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมกันต้องการที่จะแสดงความคิดเห็น นะครับผมยินดีที่จะให้ท่านร่วมแสดงความคิดเห็นแชร์ความเห็นกันโดยท่านใดต้องการที่จะพูดแสดงความคิดเห็นไปให้ท่านพูดในบริเวณที่ท่านยืนอยู่โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นเวทีก็ได้นะครับท่านใดที่ต้องการแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์ในประเทศไทยขณะนี้มีไหมครับมียกมือขึ้น ยกมือขึ้นเหนือหัวนะครับเราจะส่งไมค์ลอยมาให้ครับ สุภาพสตรีที่ยกมือขึ้นนั่น <laughs> ถือป้ายบอกว่า เลือกตั้งคือทางออกครับเห็นไหมฮะ คุณยายซึ่งผ่านโลกมานานนะครับมีประสบการณ์เคารพ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในความเป็นคนที่เท่าเท่ากันด้วยนะครับไม่ใช่ออกมาประกาศมาพูดต่อสาธารณชนเรียนมาน้อย ไม่ควรที่จะมีสิทธิ์ ใช้สิทธิ์ในการเข้าคูหาลงคะแนนเลือกตั้ง อันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดนะครับ แล้วก็แทบไม่น่าเชื่อครับว่าคนที่คิดเช่นนี้เป็นคนที่ครับรอพี่น้องของเราที่บางส่วนอาจจะกำลังเดินทางกันมาอยู่แล้วเราจะได้ ร่วมกัน จุดเทียนนะครับเพื่อแสดงออกว่าเราต้องการเรียกร้องสันติภาพ ความสงบสุขกลับคืนสู่ประเทศ แล้วเราไม่ต้องการความรุนแรง ต้องการให้ความรุนแรงทุกอย่างนะครับมีพี่น้องท่านใดต้องการแสดงความคิดเห็นไหมครับ มียกมือขึ้นนะฮะเราจะส่งไมค์ไปให้ถึงที่เลย นะฮะหรืออยากจะ ขึ้นเวทีพูดก็เรียนเชิญครับนะฮะวันนี้เป็นเวทีเปิดกว้างในส่วนหนึ่งนะครับของอพี่น้องประชาชนในประเทศนี้ที่ได้แสดงออกเลือกตั้ง ไปเลือกตั้ง ไปเลือกตั้งอ่าสุดยอดมากเลยครับนะครับอ่านแถลงการนะครับในการจัดกิจกรรมสวมเสื้อขาว จุดเทียนเขียนสันติภาพนะครับ
เพราะนั้นวันนี้นะฮะแถลงการของกลุ่มเปลวเทียนเพื่อสันติภาพนะมีดังนี้นะข้อหนึ่งนะต้องการยุติความรุนแรงแสวงหาสันติภาพให้เกิดขึ้นโดยไว ข้อที่สอง ยุติการใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย ละเมิดกติกาบ้านเมือง มุ่งเดินหน้ารักษาระบอบประชาธิปไตย
เกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะท้วมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทรายจะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
ครับก็มีอีกบทเพลงหนึ่งนะครับของ จอห์นเลนนอนนะครับเป็นเพลงที่ใช้เรียกร้องความสันติภาพ ทั่วโลก
แล้วเมื่อวานนี้นะครับ ก็มี สารจากใจของกลุ่มพอกันมีทั้งหมดกี่ข้อนะครับ กลุ่มพอกันทีนะครับก็ส่งสารจากใจ ในฉบับที่สี่นะครับ บอกว่า ในการทำกิจกรรมเมื่อวานนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะร่วมกัน จุดเทียนนะครับ เทียนคงยังไม่ถึงครึ่งใช่ไหมฮะ โอเคผมขออนุญาต ผมขออนุญาตอ่านบท
ต่อไปนะครับ นะครับ ครับท่านอย่าถือติดมือไว้นะช่วย นำนำมาคืนน่าจะได้จัดกิจกรรมในวันต่อ